สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft ก็จะมาแนะนำวิธีการปรับสต็อกหรือ Physical Inventory ในระบบ MDERP ค่ะ ในส่วนของการปรับสต็อกนะคะ ตรงนี้เราก็จะใช้ในกรณีที่เรามีการปรับสินค้าในคลังนะคะ กับสินค้าในระบบค่ะ เพื่อที่จะให้สินค้ามีจำนวนเท่ากัน แล้วก็ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดเลยนะคะ ในส่วนของการปรับสต็อกค่ะ ตรงนี้เราก็จะใช้ได้หลายกรณีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่งเริ่มใช้ตัวระบบ ERP นะคะ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นยอดยกมานะคะ จากนั้นเราก็มาทำการปรับสต็อก หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจนับสินค้าแล้วนะคะ สินค้าไม่ตรงกัน เราก็สามารถที่จะปรับสต็อกได้ในระบบเลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปรับสต็อก 2 แบบเลยนะคะ ก็คือการทำยอดยกมานะคะ แล้วก็ปรับสต็อกในกรณีที่สินค้าไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ ก็อันดับแรกค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำยอดยกมานะคะ เราก็จะต้องมีการเพิ่มสินค้าเข้ามาในระบบก่อนนะคะ โดยการเพิ่มสินค้านะคะ เราก็สามารถที่จะ create ทีละรายการก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำการ import เข้ามาในระบบก็ได้ค่ะ โดยในส่วนสินค้าที่เป็นยอดยกมานะคะ อันดับแรกนะคะ สินค้าที่ปรากฏอยู่ในระบบนะคะ ก็จะต้องมีจำนวน on hand ที่เป็น0อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัวสินค้าที่สร้างขึ้นมาใหม่ หรือว่าเราจะทำการเพิ่มสินค้าเข้ามาใหม่เลยก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเป็นตู้เย็นค่ะในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดรายละเอียดของสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมไปได้เลยนะคะ ในส่วนของการสร้างสินค้าค่ะ ตรงนี้เราก็มีคลิปวิดีโอสอนแยกไว้อยู่แล้วนะคะ ก็จะกำหนดประมาณนี้ โดยสินค้าที่เราจะทดสอบนะคะ ก็คือจะเป็นตู้เย็นนั่นเอง เมื่อเราเพิ่มสินค้าเข้าไปแล้วนะคะ ถัดมาค่ะก็คือเป็นในเรื่องของการปรับสต็อกนะคะ ซึ่งในส่วนของการปรับสต็อกค่ะ ก็จะอยู่ในโมดูล Warehouse นะคะ ก็มาที่ Inventory Control ค่ะ แล้วก็มาที่ Physical Inventory ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะปรับสต็อกค่ะ ก็ Create ได้เลย ก็ระบุข้อมูลเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นในกรณีที่เราทำยอดยกมาค่ะ แล้วก็คลิกที่ add an item นะคะ ตรงนี้ระบบก็จะ default location ขึ้นมาให้นะคะ ซึ่งก็จะเป็น location ที่เป็น stock จากนั้นค่ะเราก็สามารถที่จะเลือกสินค้าที่เราต้องการปรับสต็อกได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะก็ใส่จำนวนเข้าไปเลยนะคะ ว่าเราจะปรับสต็อกให้มีอยู่เท่าไหร่ ถ้ามี cost price นะคะ ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลย อย่างเช่นเป็น 5,000 บาท จากนั้นค่ะเราก็กด save ค่ะ กด confirm นะคะ แล้วก็ validate อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเป็นการยืนยันการปรับสต็อกนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถเช็คในเรื่องของรายการการปรับสต็อกได้เลยนะคะ พอสถานะเป็น done นะคะ นั่นก็แสดงว่ามีการปรับสต็อกเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ตรงนี้จะพาไปเช็คในส่วนของสินค้านะคะว่าเรามีการปรับสต็อกเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 10 ชิ้น ก็มาที่ Product เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ค้นหาได้เลย ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าตัว on hand ค่ะ จากเดิมที่มีอยู่ 0 ตอนนี้ก็ปรับมาอยู่ที่ 10 แล้วนะคะ เพราะว่าเราได้มีการปรับสต็อกเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการปรับสต็อกในกรณีที่เป็นยอดยกมานะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปอีกเคสหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นในกรณีที่มีการตรวจนับสินค้านะคะ แล้วปรากฏว่าตัวสต็อกในคลังกับสต็อกในระบบไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับสต็อกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเป็นปากกาก็ได้ค่ะ ปากกาณตอนนี้นะคะมีสต็อกอยู่ที่ 5 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรับสต็อกกันเลยค่ะ ก็มาที่โมดูล Warehouse เหมือนเดิมนะคะ ก็มาที่ Physical Inventory ค่ะ ก็เลือกปรับสต็อกได้เลยนะคะ ก็ add an item เหมือนเดิมค่ะ ก็เลือกตัวสินค้าขึ้นมานะคะ พอเราเลือกสินค้าขึ้นมาค่ะ ตรงนี้ระบบก็จะ default ตัวสินค้าขึ้นมาให้เลยนะคะ ว่าในระบบตอนนี้เรามีสินค้าทั้งหมดกี่ชิ้น ถ้าเราต้องการที่จะปรับค่ะ เราก็ปรับได้เลย สมมุติว่าจาก 5 นะคะ อาจจะเป็น 8 ชิ้น ถ้ามีในส่วนของ cost price ค่ะ ตรงนี้เราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเหมือนเดิมค่ะ กด save กด confirm ค่ะ แล้วก็กด validate เมื่อสถานะเป็น done แล้วนะคะ ในเรื่องของการปรับสต็อกค่ะ ตรงนี้ก็ปรับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเช็ครายการปรับสต็อกได้ เหมือนเดิมค่ะ กลับมาดูที่สินค้าของเรานะคะ ซึ่งเป็นปากกานั่นเอง ก็จะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าปากกาตอนแรกค่ะที่มี on hand อยู่ที่ 5 ชิ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 8 ชิ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้มีการปรับสต็อกในส่วนนี้นั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนของการปรับสต็อกนะคะ หรือว่า Physical Inventory ในระบบ ERP ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ